บัดนี้ ละขอกล่าวแจ้งแถลงกล่าวเนาะเป็นกลอนนะ ละขอวิงวอน พรสวรรค์จงบันดาลนำท่าน นะ มื้อนี้เพิ่นได้ทำบุญสร้าง เชิญท่านเข้าดอกมาเพิง และมื้อนี้ดื้อ ดื้อดื้อ ละคอยทุกทุกท่านสำราญ มันก็ดังกันเน ได้มากินทานสร้าง โมทนาดอกเผยแผ่ พ่อและแม่และญาติพี่น้องได้มารวม กะร่วมบุญ นะ และจังมาเลี้ยวไปกำพวนพายับขยับหนู ให้คนดูคนชมกะคู่เดียวกะมีไว้ ปาตภีทางใต้กะบาดาลสถานที่ สิได้แต้มรูปพังกี เอานางไอดอกเข้าตอนกะตอนจามเป็นส่วนตน เพดานบนสิได้แต้มเป็นรูปเทว รูปจากตัวอำมาลีนที่นั่งทรงวิมานแก้ว นะ บ่มีแนวดอกขาดของสวรรค์ทองเกินวาดของ เทวรูปที่แต้มด้วยก็เป็นทัลที่ทาน ทุกสิ่งอันว่านี้นั้นสิได้กล่าวโนจาคาล สิไวยพรในผลทานทานผู้มาโนถึงแล้ว นะ ผู้เพิ่นมาทำบุญมื้อนี้แล้ว มาโฮมบุญ พื้น นั้นได้ดอกขีดอาล สาธุเด้อ คอยเป็นผลทานของพ่อแม่พี่น้อง ได้มาสร้างและก่อบุญ ให้เฮาฟังจิตมันนำกันอย่าได้ขาดคันเฮาฉลาดในครั้งนี้บารมีทานสิหงใส ให้ได้เป็นผลทานขึ้น เบื้อไปให้ถูกซองถึงวิมานดื้อ เนื้อของน้องเป็นของเหลี่ยมและเยี่ยมตา การพ่อลุงน้อแม่ป้าได้มารวมในการทาน มีข้าวสารหรือทัลธุระนิกะแบ่งทานเนาะเอาไว้ มีปัจจัยได้มาบูชาไหว้ พระรัตนตรัยยังที่ได้อาศัยเพิง โอ้ย ที่ได้เลิงดอกอยู่มัน สันฟ้าสิบ่ปาน บูชา อุทิศบุญเด้อทานเป็นผลทานรวมบุญดอกนำกัน มีข้าวสารไก่มาโฮมกันร่วมกันดอกเอาไว้ มีปัจจัยหรือไทยทาน อาหารแห้ง มาตะเรงกะบ่ว่า ขอให้เกิดศรัทธาของพ่อลูกดอกแม่ป้า รีบมาข้านั้นต่อไปนะ ฉันนี้กะสิได้อวยพรส่งให้ตรงจุด ให้สุขในเมืองมนุษย์ อย่าลืมเด้อ เด้อตัวเจ้า บุญคุณเงินบุญคุณเขา ปัจจัยทุกๆทาน ขอให้เป็นผลทานให้สำราญ ดอกอยู่มั่นศรัทธาทาน คู่สู่คน ขอให้ได้ปราศจากพ้นแห่งอันความทุกข์ ให้ได้มีความสุขอยู่สุวรรณเด้อเจ้า อย่าตามีทางเศร้าเสวยบุญนั้นคุณทาน ขอให้พ่อ ขอให้แม่ผู้มาทาน การทำบุญอุทิศมื้อนี้ ถูกตันหาว ให้เตือนบานสู่คนลือ นอนเด บัดนี้นะ ศาสนาได้เคิงคอน และย้อนยุคไปตามกาลนะ รักษาศีลกระทำทาน และจั่งสิไปเนาพัก ละบ่นมผู้นอสามตน นะ ละไผสนใจกระทำสร้าง ภาวนาดอกเพียรพรำ ถือทองคำมาตรงไว้ ไปเนา ไต กะห่มผู้ ละไผผู้ทำบาปหายลวดด่วนตายลงนรก ยกแต่คอขึ้นมาเองกะลำดูโอ้ยนอบนฟ้า นะ เวทนาเนาะเอาหายบ่ทำบุญเฮ็ดแต่บาปบ่เคยกราบพระเจ้า บ่เคยเข้าละวัดวา นะ พลาบุญบ่นำม้อยได้น้อยบนในหม้อใหญ่ไฟนรกเนาะอดเอากระเป๋าฮ้อนตลอดกัน ละวันนี้ พ่อเจ้าภาพทาน แม่เจ้าภาพทานได้ตกแต่งเนาะบุญแปลง และบ่ได้ยินไปเนาไฟ นรกหลวงนั้นคือเว้า และมีแต่เอาตนเข้าสวรรค์ทองไปยองยองวิมานทองรับอยู่แล้วประดับแจวเพชรมานี พุทธองค์เพิ่นกล่าวตีไผต่างก็ดอกกองการ อุทิศทานไปหาผู้มีมรณะเมียน ได้บุญหลายทั้งสองข้าง สองทางและสองฝ่ายทั้งผู้ตายและพี่น้องผู้ทาน เขาและแจกหา มีตัวอย่างอยู่แล้วพระเจ้าใหญ่พิมพิสาร เนาในกรุงราชคฤห์ทอดถวายเป็นคนเข้า อุทิศทานไปหาเจ้าเปตุ ผู้ทำบาปกินของทรงแต่ตาดพลไปตกหม้อนรกไฟ พ้นจากนั้น มาเป็นเปรตทรมาน พิมพิสารกระทำบุญอุทิศทานคราว นาน พระจอมท่านตรัสไว้91กันแต่เป็นเปรตเหตุปารภไปจังตีแถลงต้านในอ่านกลอนนะ เปรตจัดเพิ่นลือ ได้เต้าย้อนได้ไปเกิดเป็นเทวา มีวิมานปรางปราดล้วนแต่เป็นของทิพย์ตาดีสีเกลียง ว่ากวีผู้ลำเลียงตอน ประพันธ์กลอน ได้แจกจ่าย และเจ้าลานวัฒนาผู้บรรยายเป็นบทกลอน พร ดอกทรงเว้า ขอ ให้เจ้า ก็แต่บุญพุ้นละเด้อ ว่าแน่เด้อ โอ้ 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 นอนเด้อ บัดนี้นะ สังขาราพาเฮาเคลื่อนละหมุนเวียน บ่คงที่มีกับทุกข์ก็ได้ เป็นคนให้กะมั่งมี สัตว์ในโลกมนุษย์นี่มีเกิดแก่ดอกเจ็บตาย ย่อมสลายไปตามกาล ละบ่จีรังทั้งสิ้นนะ ละคุณพ่อ ละคุณแม่ผู้ใจดี ละพอได้ยินเสียงเอิ้นเชิญมาทานประกาศเป่า ใจใส่เข้าสาดเจียงปานแก้วหน่วยมานี้ โอ้ย เงินทุกบาทขอกล่าวสิได้มารวมโมทนา สาธุสายอมือใส่เตียนละเพียนน้อมนะ ศรัทธาดีมีเพียงพร้อม ประสาทางอันล้นหลาก พลังบุญเนาะ ดอกส่วนนี้ทวีเพิ่มและเติมเติมนะ สาธุเด้อ ละค่อยได้บุญละเติมเพิ่มเสริมต้องให้ตรงจุด เนาดินแดนในมนุษย์ได้มั่งมีสีเกลี้ยง ให้ฮุ่งเรืองเหลี่ยมเทียมทันยาไว้วันกาเต็มตันตลอดเท่าพุ้นเด้อเจ้าผู้แต่งทาน มีเงินหลายโกฏิล้าน นอนนั่งสบายใจ ไปทางใดมีคนถามแวดระวังทางขวาซ้าย และเครื่องหมายบุญอย่าสูญเศร้าให้คือเอาดอกเทียมแว่น แล่นนำเทียมดอกเพียนไว้ อย่าไล่เวรแต่ละยาม เป็นสะพานข้ามแม่น้ำโอคาแห่งแก่งกันดาร ก่อนสิไปเมืองนิรพานได้นั่งเนาสวรรค์ฟ้า ให้สุขีสุขาลูดเกินคนนอนในโลก ให้สมเคราะห์ยาก ให้มีโชค เคราะห์กะอย่าเห็น เวรกะอย่าพ้อ ผู้ยอต่างกะแต่งทาน ได้พบองค์เอกทาน นามนอพระศรีอารย์ ด้วยกุศลผลทานได้ก่อการเจริญยิ่ง สิ่งสถิตติดตามทาน ด้วยผลทานใสสะอาด ไปทุกภพทุกชาติตันพุ้นเด้อเจ้า ผู้แต่งทานนั่นละนา สาธา โอ โอ อี นอ โอ โอ อี นอ นอ อันนี้สามกลอนนะครับ